อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนคุณผู้ชมเราทำการเพิ่มยอดไลค์ในตัวโพสต์ของ ไอ จี เนาะก็เป็นการสอนทำตามคำขอของคุณผู้ชมคนหนึ่งเนาะที่เขาได้คอมคอมเมนต์กันเอาไว้ว่าอยากให้สอนเนาะก็เป็นการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวโพสต์ ไอ จี ก็ลองให้มาดูและทำตามกันได้เลยโดยวิธีตอนแรกก็ให้เราได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ smm ตัว com กันเนาะจะมีลิงก์เว็บไซต์ที่เอาไว้ให้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันไปได้เลยและพอได้เข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์แบบนี้ตัวเว็บไซต์เขาจะมีหัวข้อได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เลย อ่าพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ ให้กับเราได้สามารถที่จะกรอกชื่อกรอกข้อมูลหรือว่ารหัสผ่านตามหัวข้อที่เขาได้กำหนดได้กำหนดกันเอาไว้เนาะเพื่อที่จะทำการสมัครสมาชิกผ่านหัวข้อตามนี้เลยหรือใครที่มีบัญชี Google Gmail และอยากจะสมัครผ่านก็ให้ติ๊กที่ตรงด้านบนนี้แล้วก็ทำการสมัครตามผ่านไปเลยก็ได้ หรือใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วอยากที่จะลงชื่อใช้งานก็ให้กดลงชื่อให้ใช้งานกันไปเลย อ่ะแล้วก็ทีนี้ก็ให้เราได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์เขาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ มีหัวข้อมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้มาเลือกใช้งานและทำตามกันไปได้ มียอดเงินที่ตรงด้านบนนี้ให้กับเราสามารถที่จะมาใช้งานทำการในส่วนต่างๆตัวนี้กันได้เลยเมื่อใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์เป็นครั้งแรก แล้วไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินหมดกันไป ก็ให้เราย้อนกลับมาที่ตัวของหน้าต่างนี้กันไปก่อนได้เลยหรือว่ากดเข้ามากันเนาะที่หน้าต่างของการเติมเงิน โดยหน้าต่างของการเติมเงินเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อเติมเงินกันได้ คุณผู้ชมก็กดเข้ามากันได้เลยเนาะแล้วก็จะมีช่องทางในการเติมเงินให้คุณผู้ชมไปเลือกเติมเงินกันได้ด้วย โดยกดเข้าไปที่ตรงนี้ที่คำว่าช่องทางเขาจะมีช่องทางขึ้นมาให้ได้เลือกเลยเติมเงินประมาณนี้สี่ช่องทางไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code เป็น True Money Wallet เป็น Cryptocurrency หรือว่า Perfect Money หากคุณผู้ชมรู้จักแล้วก็สะดวกช่องทางอะไรเลือกกันไปในสี่ช่องทางนี้แล้วก็เลือกกันไปเพื่อทำการเติมเงินกันไปได้เลย หรือถ้าได้มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินกันไปเสร็จแล้วก็ให้ย้อนกลับมาเพื่อที่จะใช้งานทำการกันได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอเราได้มากันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้เราก็มาเลือกที่ตัวหัวข้อและหมวดหมู่ที่ต้องการกันเลย อย่างในวันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มยอดไลค์ของ ไอ จี เนาะเลื่อนหาดูกันเลยเพิ่มยอดไลค์อ่ะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยเราก็จะขอเลือกอันนี้ไปเลย และพอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่แบบนี้ก็เลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ เราก็จะขอเลือกเลยเนาะว่าเป็นอันแรกนี้เลยกดคลิกเข้าไป ก็คือ rate ราคาเนาะคุณผู้ชมไปเลือกตามที่ต้องการกันได้เลย ทั้งหมวดหมู่และตัวบริการอ่าพอเราเลือกกันได้แล้วทีนี้ตัวหมวดหมู่และบริการแล้วทีนี้ให้ย้อนกลับมาที่ตัวของโพสต์จริงของคุณผู้ชมเอง เพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์อ่ากดมาที่ตรงนี้เนาะมือถือก็คัดลอกเหมือนกันเนาะให้กดมาตรงนี้แล้วก็จะขึ้นมาคัดลอกแบบนี้ก็กดคัดลอกลิงก์มาเลยแต่พอได้ลิงก์ตัว ไอ จี กันมาแล้วทีนี้ก็ให้ลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์ของโพสต์ไปแล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ตั้งใจจะเพิ่ม เราจะใส่ยกตัวอย่างไปถึงพันแล้วกันเนาะเผื่อยอดกำลังแดงขึ้นมาจะได้เห็นยอดกันชัดๆอ่าแล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วเออพอเราได้ใส่ลิงก์แล้วก็จำนวนจะไปได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้กดสั่งซื้อกันไปเลยยังไม่ทันใจสั่งซื้อเลยเนาะรีบพูดกันไปหน่อยเนาะ อ่าแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะพอได้สั่งซื้อกันไปจริงๆแล้วเว็บไซต์ก็จะมีเป็นการแจ้งบอกตัวออเดอร์ขึ้นมาเป็นแบบนี้กันเลยว่าได้รับคำสั่งซื้อแล้วแล้วก็จะขึ้นมาเป็นตัวสีเขียวแบบนี้เราก็สามารถที่จะรอกันไปก่อนได้เลย หรือว่าใครที่อยากจะเช็คดูรายละเอียดว่าเอาสั่งซื้อกันไปแล้วเป็นยังไง ก็ให้กดเข้าไปที่หน้าต่างตรงนั้นนี้กันไปก่อนได้ที่หน้าต่างประวัติการสั่งซื้อ โดยการกดเข้ามาก็แล้วที่หน้าต่างประวัติการซื้อเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เลยให้กับเรา สามารถที่จะเข้ามาเพื่อดูในสถานะของตัวออเดอร์กันไปได้แบบง่ายๆว่าออเดอร์อยู่ในระหว่างไหนขัดข้องเกิดขัดข้องอะไรยังไงไหมก็เข้ามาดูกันได้เนาะอย่างเมื่อกี้ทำการกันไปเขาแจ้งบอกกันนะว่าเราดำเนินการเราก็สามารถที่จะดูแล้วก็เช็ครอกันไปก่อนได้โดยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนหรือหากคุณผู้ชมคนไหนที่ได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไปแล้ว แล้วตัวออเดอร์ตรงด้านนี้อาจจะขึ้นมาว่ามีปัญหามีข้อผิดพลาดคุณผู้ชมก็จะได้กดเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้กันไปได้ที่คำว่าตั๋ว โดยการกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้เขาก็ได้เป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้กดเข้ามาเพื่อที่ทำการแจ้งหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้เนาะโดยทำการพิมพ์หัวข้อหรือว่าข้อความที่เกิดมีปัญหาและเกิดข้องกันไป และพอได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วก็กดส่งตั๋วกันไปเพียงเท่านี้ง่ายๆที่จะเป็นการแจ้งปัญหากับคุณเอกับแอดมินกันได้แล้วเนาะอ่ะเผื่อคุณผู้ชมคนไหนที่เข้ามาใช้งานกันแล้วเนาะอาจจะสั่งซื้อกันไปผิดด้วยหรือว่าใส่ลิงก์ผิดยังไงก็จะได้แจ้งปัญหากันไปได้เลย อ่าหรือสำหรับใครที่ไม่มีปัญหากันแล้วสั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูยอดก็ลองย้อนกลับมาดูที่ตัวโพสต์กันได้นะว่าตอนนี้ยอดไลค์ที่ขึ้นมาถึงไหนกันบ้างแล้วหรือว่าเป็นยังไง อย่างในตอนนี้ยอดก็จะมีของเดิมอยู่ที่สิบสามแล้วก็ลองดีหน้าจอดูกันเนาะว่าจะขึ้นมาถึงไหนกันบ้างแล้ว อ่าแล้วตอนนี้นะแต่สิบสามก็เพิ่มมาเป็นสิบห้ากันแล้วเนาะอาจจะยังขึ้นมาไม่มากแต่ก็ได้เห็นแล้วเนาะว่ายอดไลค์ก็กำลังแต่ขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนนะตกใจกันไปหากว่ายังขึ้นมาไม่ครบเพราะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเว็บไซต์ก็จะทยอยขึ้นมาให้กับเราหรือว่าจะขึ้นมาได้จำนวนหนึ่งก่อนให้ที่เหลือขึ้นมาสมทบแล้วก็จะคอยดูหรือว่าคอยรอกันไปก่อนได้เลยสักครู่ที่ไม่ต้องไปใจร้อนหรือถ้าหากว่าของใครที่ได้ซื้อขึ้นไปแล้วตัวออเดอร์อาจจะยังไม่ขึ้นมาทันทีก็ต้องรอเวลาสักครู่หนึ่งก่อนแล้วพอถึงเวลาเขาจะขึ้นมาให้ครบทีเดียวเราก็จะคอยเช็คกันไปก่อนได้เนาะสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเลยมันก็จะประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะหรือสำหรับใครที่อาจจะเข้ามาสั่งซื้อทำตามไปแล้วและเห็นแล้วว่ายอดมันขึ้นมาจริงๆหรือว่าเสร็จกันไปแล้วด้วยเผื่อใครที่สนใจจะลองแนะนำให้กับคนอื่นได้เข้ามาทดลองใช้ในตัวของเว็บไซต์ตามดูด้วยเขาก็จะมีหัวข้อที่อยู่ตรงด้านนี้ด้วยเป็นคำว่าตั๋วตัวเว็บไซต์ให้คุณผู้ชมได้ลองกดเข้ามาเพื่อที่จะทำการเข้าไม่ใช่ตั๋วเนาะเป็นคำว่าแนะนำเพื่อนเนาะเผื่อใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือรู้จักให้ได้เข้ามาทดลองใช้งานเพียงแค่เข้ามาที่ตรงด้านนี้แล้วก็ทำการลอกลิงก์ไปส่งให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักเพื่อเป็นการแนะนำที่นั้นนี้ง่ายๆจะเป็นการให้เพื่อนหรือคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์โดยตรงกันได้แล้ว อ่ะแล้วก็จะประมาณนี้เลยแล้วลองกลับไปดูสักรอบนึงดีกว่าเนาะอ่ะก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ได้ไปกันไปแล้วยอดไลค์ก็จะประมาณนี้เลยหลังจากที่เราได้ไปกันไปแล้วนะมาสักครู่ยอดไลค์ก็ได้กำลังใจเพิ่มมาเรื่อยๆจนไปลองให้แต่ก็ประมาณนี้กันแล้วก็ยังขึ้นมาไม่ครบหรือว่ายังขึ้นมาไม่มากของจำนวนที่สั่งซื้อกันไปก็ไม่ต้องตกใจกันไปเลยมันก็จะขึ้นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจะเป็นการอธิบายซ้ำรอบสองเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวก็ประมาณนี้เลยแต่ใครที่สนใจยังไม่ได้เข้ามาใช้งานก็ลองเข้ามาใช้งานกันดูหรือว่าใช้งานน้ำตากันไปดูแล้วแล้วรู้สึกว่าดูคลิปจนจบถึงตอนนี้อยากจะใช้หัวข้อยังไงเพิ่มเติมก็ลองใช้งานกันไปได้เลยแล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ไม่ได้มากแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้สำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณนะ